สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนครับมื้อนี้พบพ้อกันกับผมพายุเขยผู้ไทเขาวงอีกเช่นเคยครับกับช่อง พายุคนเลี้ยงควายเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ฝนตกไปแล้วไม่ไหมพี่น้อง เอาควายออกมาหาเลาะเล่ม หญ้านะครับเลาะเล่มหญ้า กินน้ำแมบน้ำนะครับเล่นน้ำ นี่คือภาพบรรยากาศ หลังฝนตกไปนะครับไม่ไหมนะครับ ประมาณ สี่หาโมงแรงนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเต็มคลองไหลเริ่มไหลเข้าสระแล้วนะครับ เริ่มไหลเข้าสระแล้ว วันนี้ก็ฝนตกแต่ว่าบ่โดนนะครับ พี่น้องตกบ่โดนแต่ว่าแห้งนะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศ อยู่ข้างคอกควายนะครับ เอาเพิ่นออกมาหาเล่มหญ้า เล่มหญ้าแล้วก็กินน้ำนะครับก่อนเสียว เขา ไปกินหญ้าที่เฮา เตรียมมาไว้ รถหนึ่งมื้อนี้พี่น้อง นะครับ กินคักๆกินแซ่บๆเลยนะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศ ที่พุ่นนะ ทางพุ่นฝากกกำลังห่วงมาอีกแหละ ฝากกกำลังห่วงมา ฝนกกำลังสีตกมาอีกนะครับ แต่ทรงมอบภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับส้มกัน สุขูสุคน นะครับ เป็นภาพบรรยากาศ เสียงเขียดห้องแซวแซวเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ เสียงเขียดห้องแซวเลย ครับเขาก็ เดี๋ยวจักหน่อย นะครับ ให้เพิ่นกินน้ำแมบน้ำแล้วก็จึงเสียวเขาคอกกินหญ้าผู้ หญ้ามาเต็มรถ <laughs> นะครับ ส่งมอบภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องสุขูสุคนหลายหมองหลายบอนก็สิตกคือกันเนาะ หลายหมองหลายบอนก็สิตกคือกัน เออหอดหนาฝนฤดูฝนแล้วก็ฝนก็ตกเนาะ นี่เป็น หลังจากที่ถามาโดนนะครับถามาโดนฝนบ่ตกจากเถื่อนะครับ เมื่อคืนนี่ก็ตกไปแล้ว มามื้อนี้ก็มาตกอีกซ้ำตื้มให้อีก นะครับ ก็ถือว่า ให้หญ้าได้มีแห้งต้นเขา ให้ปูให้ปลาได้อันนี้แน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเอาจังใดกะ ส่งมอบภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมน้ำกันนะครับ กับวิถีของคนเลี้ยงควายอีสานบ้านเฮาคือเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละพี่น้อง อันนี้เป็นคลองที่ เป็นหนองที่เฮาขุดเองเนาะขุดไว้ นะครับ เป็นภาพ บรรยากาศโอ้ คนนะพี่น้องครึ้มเลย ฝนก็ตก ปล่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับ ส่งมอบให้พี่ให้น้องได้รับส้มกันสุขูสุคนก็แล้วกันนะครับกับภาพบรรยากาศทงไฮทงหน้า อืมทงไฮทงหน้า น้ำกำลัง สิเต็มหนองเต็มสระนะครับ เสียงเขียด เจ้าหน้าเสียงเขียด น้อยฮ้องแซวแซว เนาะพี่น้องเนาะฮะจังได้กะฝากพี่ฝากน้องไว้ นำแน่นะครับส่งมอบภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมแล้ว นะครับอ่ะจังได้กะ มือละเล็กละหน่อยเนาะพี่น้องเนาะมือละหน่อยพบพอกันนะครับจังได้กะดีจังได้กะได้เนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องคลิปหน้าจะพบพอกันไหมกับวิถีของคนเลี้ยงควายวิถีควายควายของคนเลี้ยงควายครับกับผมพายุเขยภูไทเขาวง นะครับสำหรับคลิปนี้มือนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ครับขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับขอบคุณและก็สวัสดีครับพี่น้องครับ